แตนแตนสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ วันนี้เราจะอยู่ในทริปอะไรครับคุณช้าง
ทริปไหว้พระ นี่ทริปไหว้พระ
ก็คือ
สวัสดีด้วยนะครับผมเรามาทริปไหว้พระกันนะครับ
คือตามจริงเราจะไปไหว้ศาลพระพรหมก่อนนะครับ แต่ว่าก็พาช้างมา วัดภูเขาทองก่อนนะครับ เพราะว่าก็เหมือนเป็นวัด ที่
เก่าแก่ที่สุดในกรุงเทพ
ใช่เป็นจุด ที่สูงสุดในเมื่อหลายสิบปีมาก่อนนะครับ ของกรุงเทพไปชมวิว เนาะตอนแรกจะไปวัดพระแก้วกัน แต่ว่า กลัวคนมันเยอะ คนมันเยอะแหละวันนี้เป็นเสาร์นะครับก็เลยพาช้างมาที่วัดภูเขาทองก่อนโอ้ย ยังไงครั้งแรกใช่ป่ะ
ครั้งแรกนะ
ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกที่มา
เคย รู้จักไหม
ได้ยินแต่ชื่อนะพี่เคยได้ยินแต่ชื่อนะครับเพราะว่า ได้ยินแต่ชื่อคำว่าวัดภูเขาทอง
ใช่
วัดภูเขาทองจะอยู่ในกรุงเทพเหรอวัดภูเขาทองคำว่าภูเขาทองภูเขาไหม
มันจะมีภูเขาทองในกรุงเทพแล้วก็ภูเขาทองอยุธยา
อ๋อ
ภูเขาทองอยุธยาจะเป็นสถานที่โบราณสถานจะเป็นเจดีย์ใหญ่ๆ
ครับ ครับ
แต่นี่เป็นภูเขาทองที่เป็นวัดที่
ค่อนข้างเก่าแก่ดูอย่างนั้นนะต้องเก่าแก่แล้วนะ
ใช่เป็นวัดหลวงที่แบบ อยากให้มาก็คือถ้าผมพาใครมากรุงเทพอ่ะ ผมก็จะพามาที่วัดภูเขาทองก่อน
ครับ
นะครับ แต่งกายเลยโอ้วันนี้แต่งกายเรียบร้อยมาก เอากางเกงช้างหน่อยไหมใส่เกงช้างไหม
โอ้ไม่ต้องมา
นี่เดี๋ยวเราไปซื้อเกงช้างแบบว่า เราไปเที่ยวกรุงเทพไง
<laughs>
อ่ะไป อ่ะ100 100ช้าง
คนไทยฟรี
<laughs> นึกว่ากันโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม
ในใจของตนเอง
ตั้งแต่บันไดขั้นแรกนะครับ เราก็เหมือนกับขึ้นสวรรค์นะครับ
บอกกับตนเองให้
ตอนนี้ อยู่ตัวเองอ่ะ
นะครับ
ว่า
ขออนุญาตถ่ายตลอดเลยนะครับ
วันนี้พร้อมแล้วที่จะทำความดี
ไป
โอ้โห
เหมาะสมแล้วที่จะทำความดี
ดีมากเนี่ย
ไงดูบรรยากาศนะครับทุกคน
แล้วก็ให้ทานไป
อ๋อ
การให้ทาน ที่จะให้มาในวันนี้เป็นการภาวนาโดยเฉพาะ
วิวดีมาก
คือ
ทานเบื้องต้นคือทานบารมี
มันเหมือนจะสูงนะเดี๋ยวให้พูดความรู้สึกเมื่อขึ้นไปได้ข้างบน
เพราะทานบารมีก็ส่งผล
Hello ดิ Hello
ให้ไปถึงความสิ้นทุกข์
Hello สิ <laughs>
โดยประการทั้งสิ้นเหมือน
จะไปฮัลโหล
ฮะ
กัน
จะไปฮัลโหลใส่เขาทำไม
เพราะเป็นการระงับ
เดี๋ยว ตอนอยู่ข้างนอกเป็นไงอากาศ
ความ เห็นแก่ตัว
ร้อนมาก
พอเข้ามาข้างใน
ความอยากได้
โอ้เย็นเลยสดชื่นนะถือว่า
ที่แม้
สดชื่นมาก
สดชื่นนะ
จะเป็น ธรรมดาของ
เดี๋ยว
นะสดชื่น
คนสามัญทั่วไป
นี่คุณช้าง
แต่ว่าขณะให้ทาน
ผมให้วันนี้ถือไปว่าเป็นวันของคุณแล้วกัน
ก็ตั้งใจว่า ให้จิตใจนั้น
เก็บภาพบรรยากาศคือว่าเราจะเราหา
ไม่ต้อง ถูกสิ่งเหล่านี้ผูกมัด เหมือนกับที่
ผมให้เป็นวันของคุณ
คนทั้งหลายเขาถูกสิ่งต่างๆผูกมัด จนไม่รู้ตัว
ขอถ่ายรูปได้ไหม แน่จริงป่ะ
เป็นการทำใจ ให้สูงขึ้น
You I want take photo for you
แล้วก็ให้ทาน
เอาดิ
<laughs>
เพื่อเจตนา ความตั้งใจเบื้องต้น่
นี
จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอีกประการหนึ่ง
โอ้
ถึงน่าจะโหดจะอยู่ในหมวดคิตตี้
ต้อง มีการเตรียมให้พร้อม
5 4 3 2
ทั้งกายวาจาและใจก็คือเจตนา นั้นแล้วจึงถวายทาน
สวยมากเลย
เออ
สวยมากจริงๆครับผม
ในพระสงฆ์
เออ
ครับใคร
จะมากก็ได้น้อยก็น้อยได้ดังที่กล่าวแล้ว
มาครั้งแรกนะครับมาครั้งแรกเลย สวย
เมื่อถวายทาน
อันนี้พูดกับกล้องใช่ไหมไม่ได้พูดกับผมใช่ไหม
พูดกับพี่ด้วย
แล้ว ก็ต้องมีความ
<laughs> ครั้งแรกนะครับครั้งแรก
อืม
สวยโอเคมากเลย
กำหนดก็ต้องกำหนด
สวยนะครับผมแ
ในใจของตนให้ได้
ค่มาครั้งขั้นแรกก็สวยแล้วอะ
ว่าได้ถวายทานแล้ว
เออ
ครับบรรยากาศดี
เย็น
ทานนี้ได้ตั้งไว้ด้วย
มากเลย
เย็นสบาย
ดี ในพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา
อ่ะไปภารกิจของเราต่อ
เป็นทาน
หาตอรี่อ่ะ
ที่ข้าพเจ้าได้ถวาย
ไป
ด้วยความพร้อมทุกอย่าง ขอให้เป็นทานะบารมีของข้าพเจ้า ให้เป็นทานะบารมีที่จะส่ง กายและใจของข้าพเจ้า ที่ยกอยู่ในขณะนี้
โอ้โฮ
นะฮะ
ที่ครองอยู่ในขณะนี้
สวยมากเลยอะ
ให้ไปสู่ความพ้นทุกข์ในประการทั้งปวงให้ได้
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ความตั้งใจ
สุดยอดมากเลยครับผม
หลังจาก
ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ที่ถวายแล้ว ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่นะ
ที่หากปฏิบัติ
โอ้สวยมาก
ก็จะเป็นการครบถ้วน ทำให้ทานนั้น
เบื่อช้างแล้ว
มีความสมบูรณ์ ทั้งก่อนให้ ทั้งในขณะให้ และหลังจากให้ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมไลฟ์สดยูทูบผมดีกว่า
ท่านทั้งหลาย
อ่าได้ได้ตามสบายเลยช้าง
ให้ทานกันอยู่เป็นประจำ ใส่บาตรบ้าง
อ่ะ ไปข้างบนก่อนนะไปตั้งหลักข้างบน
ปฏิบัติอย่างอื่นบ้าง
ได้ครับ
เมื่อท่านทั้งหลายได้ทำ
เป็นไงสิ่งที่พี่พามา
และปฏิบัติ ตามพันธนา มานี้ ซึ่งเป็นหลักของการให้ทาน ที่ท่านได้พรรณนาไว้ ในทางศาสนา นำมาพรรณนาเพื่อให้ท่านทั้งหลาย
พี่ ต้องอย่างงี้
ได้ปฏิบัติ ให้เกิดเป็นทานบารมีที่สมบูรณ์ให้ได้
คุณเห็นน้ำไม่ได้เลยนะช้างช้างมันชอบเล่นน้ำใช่ไหม
ไปนำไปสู่ความสิ้นทุกข์
ไม่คือมันมีไอ
โดยประการทั้งสิ้นให้ได้
เออมันทำให้เกิดความรู้สึกว่าเย็นอ่ะ
เพราะทุกข์ไม่เป็นที่ปรารถนาเลย
เราเข้ามาแล้วมันเราเย็นอ่ะ
ใช่
แล้วคุณไปขึ้นดูข้างบนเดี๋ยวคุณจะรู้สึกกว่านี้อีก
ไม่ว่าใคร จะทุกข์มากทุกข์น้อยก็ตามก็ไม่ขาดทุน แต่ความทุกข์นั้นจะหมดไปสิ้นไป ก็เพราะ ความตั้งใจทำความดีเช่นทานเป็นต้น เมื่อให้ทาน จึงเป็นเหตุปัจจัยอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้ไปสู่ความพ้นทุกข์
ก็แนะนำให้ FC ทุกคนนะครับ
ทานของท่านทั้งหลาย
ถ้าใครมีโอกาสมา
ที่ท่านได้บำเพ็ญแล้ว
กรุงเทพนะครับ ก็อยากจะให้
ก็จะเป็นบารมีธรรม
ขึ้นมา
คือทาน
ไหว้พระที่วัดภูเขาทองนะครับ
เพราะความพร้อม ความกรุณามาโดยพิเศษ
ก็คือทุกคนเห็นเนาะอากาศมันจะร้อนหน่อยเนาะข้างนอกนะแต่เข้ามาข้างในเนี่ยมันคือ
จะกล่าวคำถวายก็ได้ จะไม่กล่าวคำถวายก็ได้
เย็นสบายมากๆเลยนะครับ
ก็เป็นทาน
เดี๋ยวผมจะถ่ายต่อนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ผมขอไปสั่งกาแฟก่อนนะช้างช้างคุณกินกาแฟป่ะ
แต่การที่ท่านกำหนดให้กล่าวคำถวาย
กิน
ก็เพื่อต้องการ
อ่ะเดี๋ยวผมสั่งกาแฟก่อนตรงนี้
ที่จะ
โอเค ตอนนี้เราได้กาแฟแล้วนะครับ กาแฟเชค เดี๋ยวเราไป ลุยกันต่อครับช้าง
โอเค
ช้างไลฟ์สดด้วยนะครับ
แต่จิตของมารดาบิดาขณะนั้น กลายเป็นจิตที่บริสุทธิ์และมีแต่เมตตา มีแต่เมตตา เมตตาห้ามความเจ็บ กรุณาห้ามความปวดใจเจ็บ
คือมารอบนี้นะครับผมก็เพิ่งเห็นว่ามีร้านกาแฟนะครับ
มารดาบิดายังลงไปได้ขึ้น
แต่ไม่รู้ว่ามีนานหรือยังนะรสชาติกาแฟใช้ได้เลยนะครับทุกคน
มีแต่ เมตตากรุณา แม้จะเป็นชั่วขณะ แต่
อ่ะคุณช้าง คุณช้างคุณต้องเล่นอะไรใหญ่ๆ
นี่เหรอ
ไปจนกระทั่งจริยะ กลายเป็นบรรดาที่ดี กลายเป็นบรรดา ที่ ที่เป็นบารมี บรรลุที่ดี
สาธุ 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 ขอให้ FC ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะครับ
ขอให้พี่น้องนะครับ ที่เบิ่งในตอนนี้นะครับเฮงๆปังๆลำๆรวยๆกันพี่น้องเลย
จึงไม่มีมาจากที่นี้
มันถือว่าเป็นโอกาสดีไหว้พระ
แล้วบิดาพากัน มารดาบิดาแสดงลูก และชักชวนไปสู่ธรรมทาน
ที่ช้างน้อง
ธรรมทานนี้
ขึ้นไป
เพื่อกรุณา
เรื่อย
นี่นะครับ ใครอยากจะมา ทำบุญไหว้พระที่วัดภูเขาทองนะครับ เวลาเปิดเวลาปิดนะครับ เปิดบริการทุกวัน
สามารถบำเพ็ญ
เปิด 7 โมงปิด 1 ทุ่มนะครับทุกคน
ธรรมทานด้วยการ ดูเพื่อน รักกันชอบกันหวังดีต่อกัน
อ่ะขึ้นไป
แล้วก็คอยบอกทางแห่งความเสื่อม
สูงมากอ่ะ สูง
เป็นไง
ชี้ทางแห่งความ
มาก
ร้อนไหม
เจริญให้
ก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่
แก่เพื่อน
ยังมีอากาศลมเย็นๆไง
อย่างนี้ ก็เป็นธรรมทาน ธรรมทาน จึงสามารถปฏิบัติได้ โดยทั่วไป สามารถยกขึ้นมาให้สูงจนกระทั่งไปสู่การ หลุดพ้น จากความทุกข์ทั้งปวง ที่พรรณนามานี้ เป็นทานบารมี อย่างธรรมดา ที่สามารถปฏิบัติกันได้
เป็นวัดที่เป็นจุดของวัดที่สูงที่สุดมากตอนนี้
ทานยุติธรรม และธรรมทาน
เมื่อ10 ปี10 16 ปีที่แล้วเนี่ยโลหะปราสาทเจ้าทอง
ทานปฏิบัติ
โลหะปราสาท
มีความ
โอเคขึ้นต่อ
นึกเกิดความรู้สึกนึกคิดได้ว่า ธรรมทานนั้นข้าพเจ้าได้ปฏิบัติแล้ว ธรรมทานนั้นข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้ว ธรรมทานที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญในที่ใดใดก็ตามเพื่อใครก็ตาม ขอให้เป็นธรรมทานที่จะส่งผล
เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อนะครับทุกคนถามว่าเหนื่อยไหม
ให้ข้าพเจ้าไปสู่ความพ้นทุกข์ให้ได้ ก็จะกลายเป็น
ไม่เหนื่อยเลยนะครับ ไม่เหนื่อย อยากให้ทุกคนลองมานะครับ เด็กขึ้นได้ คนแก่ก็ขึ้นได้นะครับ
ทานบารมี ทานที่เริ่มสำเร็จ สัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ส่งสั่งสม มาโดยลำดับ ส่วนบารมีอีกสอง
ไหวไม่ไหว
ไหว
ชิลมาก
ประการ
สู้ๆชิลมาก
คือ อุปปาทานะอุปปารมี และทานะปรมัตถบารมีนั้น ไม่ได้แสดงในโอกาสนี้ นำมาแสดงเพื่อเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ ของท่านทุกคน โดยเฉพาะในเทศกาลเข้าพรรษา
ถนนลาดดำเนินอ่ะ
ถนนลาดดำเนิน
นี้ ท่านทั้งหลายที่
ใช่
ถนนลาดดำเนินนะครับผม
เคยมาสาธยาย
วิวอันนี้วิวย่อมๆนะ
สามารถบำเพ็ญ ทานบารมีได้ในช่วงเข้าพรรษา ท่านทั้งหลายสามารถบำเพ็ญอามิสทานได้ ภายในเทศกาลเข้าพรรษาอย่างถูกต้อง แล้วก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญทานบารมี ทั้ง ที่เป็นอามิสทานและธรรมทานให้เกิดขึ้น
ดูดิอากาศดีไม่ดีนะครับดู
ในพรรษานี้และสืบเนื่องต่อไป
ลมครับ
ในชีวิตของท่านทั้งหลาย
ดูลม
จนกระทั่งหมดความ ทุกข์โดยประการทั้งสิ้น พรรณนาเรื่องธรรมทานเรื่อง ทานบารมี บางประการถือเป็นการสมควรแก่ทาน นักปัญญาในการเรียนนะ
ได้ชมวิวแบบ310 องศานะครับวันนี้ยังไม่จุดสูงสุดนะครับ
รัตนประโยชน์
นี่เสียงกระดิ่ง อ่ะเข้ามาเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่หนึ่งนะครับที่อยากให้ทุกคนมาไหว้กันนะครับให้ FC พนมมือและขอพรได้เลยนะครับ FC พนมมือขอพรกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำบุญร่วมกันเลยนะครับ สาธุพร้อมกันนะครับสา เสียเหรอ
พี่ผมอยากให้รู้ว่าใครโทรมาหาผม จริงๆ โอ้ยอดวิว80,000เยอะสิ
ใครเหรอ อ้าว ทุกคนครับเกิดเรื่องไม่คาดคิดแล้วครับ ใครโทรมาหานะ
อะไรนะ
ใครโทรมาหา
เอาจริงๆน้องตุ๊กตาโทรมานั่นนี่
ตกลงคุณมาทำบุญหรือว่าอ๋อทำบุญแป๊บเดียวเนาะ
มาไหว้พระน้องตุ๊กตาโทรหา <laughs>
พี่ออสนะพี่ช้างมาไหว้พระขอพรแป๊บเดียวตุ๊กตาโทรมาหาเลย โอ้โห เยอะเยอะเปิดกล้องได้ไหมเปิดกล้องได้ไหม เปิดกล้องหน่อยได้ไหมพี่อัดคลิปอยู่ได้ไหม เหรอแต่งตัวอยู่เหรอ
เออแต่งหน้าแต่งหน้าเอาแต่งแต่หน้าพอเห็นแต่หน้า
เห็นแต่หน้าพอเห็นแต่หน้าพอ อะไรบางๆก็ได้ ฮะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้คอนเทนต์ เดี๋ยวเอาทักทาย FC หน่อยเอาแป๊บนึงนะเปิดลำโพงนะ เอาแต่พูดนะน้องตุ๊กตา
สวยเลยผม
ตุ๊กตาทักทาย
ค่ะ
FC หน่อยตุ๊กตา
ได้ค่ะ
ทักทายเลยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของ
เออ
ช่องของพี่โทนเหรอคะ สวัสดี
ช่องดีเลิศประเสริฐศรีจ้า
อ๋อสวัสดี FC ช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะคะ สวัสดีพี่น้องค่ะ
เออ รู้ไหมเนี่ยมาทำบุญแป๊บเดียวตุ๊กตาโทรมาหาเลยเนี่ยช้างยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลย
สวัสดีคุณแต่ พี่ช้างโทรมานะเมื่อกี้
อะไรนะ
ก็ว่าพี่ช้างโทรมานะ
หุย รอบแรกรับไม่ทัน
ไม่หนูโทรไปก่อนหนูโทรไปก่อน
เออ
หนูโทรไปถามว่า
รับไม่ทันรับไม่ทัน
รอบแรกครับ
โทรไปถามพี่เขาว่า
รีบลงจากไลฟ์แล้วก็รับสายเลยแต่รับไม่ทัน
คนดูแปด เยอะไหม
เอออะไรนะ
หนูโทรไปถามพี่เขาว่าคนดู80,000นี่เยอะไหม
เยอะเยอะเยอะโอเคเดี๋ยวเจอกันเนาะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวโทรมาใหม่เนาะ
ครับครับ
โอเคโอ้โหเห็นไหมครับแค่พาช้างมาไหว้ภูเขาทองนะครับประสบความสำเร็จแล้ว
ฮัลโหลอีหล่ะ อ่า
ขึ้นไป
ว่า
อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปขึ้นสวรรค์กันนะครับ ไปขึ้นสวรรค์กัน ขึ้นสวรรค์นะ
อยู่ในอาถ้ามันอาจอยู่ในใจ เสียงมันอาจจะดังหน่อยแต่ว่าคือแบบก็ เวลา เอาใจ คือเรื่องแบบเอ้า
ทางขึ้นสวรรค์นะครับทุกคน
พอถึงเวลาเพลงของน้องร้องอ่ะแบบเอ้าไม่ใช่นี่หว่า เกือบเป็นประกาศนี้ อ๋อ น้องอนิสา
ทุกคนครับสาธุพร้อมกันนะครับสาธุ สาธุสาธุครับ
บุญเดือนหกมีอยู่
อ่า
น้องนัดน้อง
นี่นะครับ
สวย
นี่นะครับบรรยากาศบน วัดภูเขาทองนะครับ ถ้าใครมีโอกาสมาที่กรุงเทพนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยากให้ทุกคนมา ทำบุญ กันนะครับมาไหว้พระทำบุญนะครับ บรรยากาศดีมากอากาศไม่ร้อนเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบ นี่นะครับบรรยากาศโลหะปราสาทนะครับแล้วก็วัดพระแก้วอยู่นู้นนะครับวัดพระแก้ว สะพานพระราม 8นะฮะตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวไปถามความรู้สึกคุณช้างหน่อยเนาะมาแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ คุณช้างเป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้มา
ฮะ
ไหว้พระแล้ว
เดี๋ยวจะมาไหว้พระเราจะเริ่มไหว้ตั้งแต่จุดนี้แล้วก็ลงไปข้างล่าง
อ่
ใช่ไหม
ขึ้นมาข้างบนแล้วรู้สึกไง
คือเอาจริงๆนะพี่บรรยากาศคือข้างบนสุดตอนเนี้ยคือมันแดดแรงก็จริงนะแต่ลมมันแรง ลมแรงแล้วคือแบบมันทำให้เราไม่ร้อนเลยอะไม่รู้สึกร้อน
อ่า
แล้วก็ได้เห็นแบบบรรยากาศ ที่เขาบอกว่าต้องขึ้นมาให้สุดตรงยอดเจดีย์
อ่า
แล้วเขาบอกว่าเหมือนจะได้ขึ้นสวรรค์
อืม
ผมก็เลยต้องมานะครับเพราะว่า
มัน
มันต้องขึ้นมาแล้วก็ความรู้สึกคือแบบว่า อะไรที่มันติดอยู่ในใจหรือว่าอะไรที่มันแบบเริ่มจะนู่นนี่นั่นอ่ะ
มา อ่า
มันก็เลยแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเริ่มแบบโล่งขึ้นมากโล่งใจขึ้นมากความรู้สึกดีเกิดความรู้สึกดี
ความรู้สึกดี นะ คือ คือคุณช้างนะครับ คุณนึกเมื่อหลาย25-60 ปีก่อนเนาะ
อือฮึ
มันยังไม่มีตึกนะ คุณว่า วัดภูเขาทองเนี่ยเป็นยังไง คือวัดที่สูงที่สุดไหม
ก็สูงอะ
เออวิวบรรยากาศดีเนาะ
ใช่
ถ้าคิดว่าเป็นท้องไร่ท้องนานะข้างล่างสมมตินะ
คือ ใช่ครับ
ตัดภาพไป แต่ปัจจุบันเนาะมันก็ตามกาลเวลานะครับ
ใช่ครับตามกาลเวลา
ความเจริญมันก็มานะครับแล้วก็
ครับ ความเจริญเข้ามาแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ตามเข้ามาด้วย
ใช่แต่ว่าสิ่งปลูกสร้างที่สูงเนี่ยจะอยู่บริเวณรอบนอกหมดเนาะเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ของวัดพระแก้ว
ครับ อ๋อวัดพระแก้ว
ตรงนู้นวัดพระแก้วนี่โลหะปราสาท
ใช่
อันนั้นสะพานพระราม8
สะพานพระรามแปด
ใช่นู่นเห็นไหมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเห็นปะยอดน่ะ
ครับผมครับผมอ๋อสี่ยอดนะ
สุดยอดเลยนะครับนี่อยากให้ทุกคนมากันนะครับ นี่คือข้างล่างที่เราเดินขึ้นมากันเนาะ ไม่ได้ไกลอะไรมากมายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราให้ช้างทำบุญกันก่อนเลย
ครับผม
นะเดี๋ยวพี่ก็จะไลฟ์ให้ FC ได้ดูกันเนาะ
โอเคครับผม
อ่ะไปไหว้พระทำบุญก่อนเลย เดี๋ยวไปข้างล่างเดี๋ยว มันจะเป็นเขาบอกว่า ลงนรกละแต่ไม่ใช่เราลงนรกนะไปดูอะไรที่เกี่ยวกับความตายกันนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินรอบ เจดีย์นะครับ ของวัดภูเขาทองกันนะครับ อ๋อไม่ทิ้ง
ถือให้หน่อยเดี๋ยวจะไหว้แล้วไหว้พระครับ
นี่นะฮะบรรยากาศโดยรอบนะครับ อีกด้านหนึ่งของวัด ภูเขาทองนะครับ ตรงนี้ครับ จะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ให้ทุกคนได้กราบไหว้กัน เดี๋ยวคนสาธุพร้อมกันนะครับ สาธุสาธุนะครับ ฮะ
มีความสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าเขาจะมี
ว่า
ปากกาเมจิให้เราเขียนเขียนนั่นคือเขียนอะไรเอ่ยเขียนชื่อที่เราจะอุทิศให้หรืออะไรยังไง
อ่ะเดี๋ยวไปถาม ตรงนี้เป็นสะดือเมืองนะครับสะดือ
สะดือ สะดือเมือง
ทำบุญนำสะดือมาให้เดี๋ยวไปถาม ผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปถาม พี่ที่เขาดูแลที่นี่ดีกว่า พี่ครับ ไอ้ผ้าแดงๆนี่ให้เขียนอะไรนะครับ ให้อธิษฐานอะไรนะฮะเกี่ยวกับ
ก็แล้วแต่สะดวก
อ๋อให้แล้วแต่สะดวก
แล้วแต่จะขออะไร
แล้วแต่จะขอ นะครับคุณช้างอ่ะไป คุณจะเขียนอะไรไหม
อยากแลกตังค์ แต่ไม่เจอตังค์โอนนะ
มีไหม ไม่ได้เอาตังค์ผมก็ได้อันเนี้ย
อ่า
จกเอา
ก็ตังค์เยอะอ่ะ
เอาไปเท่าไหร่เอาไป100ก็ได้
แลกเป็น20ไม่มี
มีแค่นั้นแหละ20
เอาไป20อ่ะ
โอเคโอเค
เพราะ20ผมมีอยู่
เอาไปเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวโอนคืน
เดี๋ยวผมขออนุญาต
จะโอนคืนใส่ผ้าไตรก่อนถวายก่อน
ถวายผ้าไตรด้วย
100 บาท
โอเค เดี๋ยวผมขอหยุดแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวต่อตอนลงกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักก่อนเนาะทุกคนครับ
ที่แผ่นทองจะได้ว่า
ตรงนี้ก็เป็นข้างล่างของเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เย็นสบายไหมช้าง
เย็นสบายมากเลยพี่ แล้วก็รู้สึกว่า ค่อนข้างจะ ดีมากเลย
นี่นะครับครั้งแรกของคนเลี้ยงช้างนะครับ ที่ได้มาวัดภูเขาทองนะครับ ก็ผมก็รู้สึกดีเนาะได้พาน้องมานะครับ ก็คือมันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ไม่เคยพาคนมาแต่ว่าได้มาในวันนี้นะครับ ก็ ฝาก FC ช่วยเป็นกำลังใจให้กับคนเลี้ยงช้างด้วยนะครับ ทุกคนครับ
โปรดให้คนทั้งสองประการนี้บรรลุกับพรหมโลก
ตอนนี้เราก็กำลังเดินลงนะครับ ไป ข้างล่างแล้วนะครับ
รักษาศีล
ไป
ทำได้เข้มงวดขึ้นไป
เผชิญโลกกับความเป็นจริง
ก็จะได้เรียกว่า
นะครับสิ่งที่เราต้องพบได้เจอกันนะครับ
สีเลนะโภคสัมปทา เรียกได้แก่
หวังว่า FC ทุกคนนะครับมาได้ดูคลิปนี้นะครับ
มีโลกทัศน์ห้าโลกทัศน์นั่นเอง
ก็จะได้รับบุญไปพร้อมๆกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับ
มีสองประการ
ก็อธิษฐานจิตกันได้นะครับระหว่างที่ผมพาทุกคนไป
อีกประการหนึ่งก็คือรักษาศีล รักษาศีลนั่นเอง
กราบไหว้
ก็สามารถที่จะ
พระบรมสารีริกธาตุ
นำเข้า
หรือจะเป็น
สู่สู่พระนิพพานได้
บนเจดีย์นะครับก็
ในการดับกิเลสและกองทุกข์
อนุโมทนาบุญกันได้เลยนะครับทุกคน
ได้ทั้งหมด การดับกองทุกข์การดับกิเลสได้ทั้งหลายทั้งการดับกิเลสทั้งหลายทั้งปวงได้
คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวมากเลยนะ
เป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าการที่
ป
น่าจะ
จะดับได้หมดนั้น
กติผมถ่ายคลิปประมาณ
ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะทำได้
8 นาที 10 นาทีอย่างเงี้ย
โดยฉับพลัน
อันนี้ก็ปาไป 20 ก็คืออยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศ
จะต้องค่อยปฏิบัติค่อยเป็นค่อยไป แต่ศีลนี้
ทั้งหมดเลยนะครับไม่อยากไปตัดต่อนะครับ
ก็เป็นเบื้องต้น
จะได้อิ่มบุญไปพร้อมๆกัน
แห่งการที่จะก้าวไปสู่พระนิพพาน ก้าวไปสู่ความดับทุกข์ และศีล เป็นเบื้องต้นแห่งความดีทั้งหลายทั้งปวง ท่านเคยกล่าว จึงมีธรรมภาษิตที่ว่า ศีลเป็นมารดาแห่งความดี มารดาแห่งความดีก็คือ เป็นเบื้องต้นเป็นแม่ของความดีทั้งหลายนั่นเอง ศีลเป็นแม่ของความดีทั้งหลาย ศีล เป็นเบื้องต้นแห่งความดีทั้งหลาย คนที่จะปฏิบัติความดีอื่นๆได้ อย่างสมบูรณ์ก็ต้องอาศัยศีลเป็นเบื้องต้น ศีลจึงเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญ และส่งผลให้เข้าถึงพระนิพพาน เพราะเหตุนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึง ได้ตรัสบอก ท่านทั้งหลาย ว่า ให้เป็นผู้ มีศีล
ทางลงจะมี2ด้านนะครับ แต่ผมจะให้ช้างลงทางนี้นะฮะ
ให้เป็นผู้
ไป เคยได้ยินตำนานเป็ดวัดสุทัศน์ปะ
ศีลเป็นเครื่องกำกับจิตใจ
อ่ะ
นี่คืออย่างนี้
ได้ยินครับ
นี่แหละครับ
เป็นที่อะไรที่เรื่องลือมากเลย
ใช่ครับ เนี่ยผมจะพาคุณไปดูตำนาน
จึงได้มี กล่าว
<coughs>
ได้ให้ความ เป็นคติโบราณสอนว่า
อืม
อันนี้
เราอย่าได้มีศีลมีสัตว์
แล้ง
ทำอะไรอย่าได้ศีลได้สัตว์
วัดสุทัศน์ ไปดูตำนานกัน
ถ้าทำอะไรมีศีลมีสัตว์
นะครับ
ชีวิตก็ก้าวหน้าได้ ทำอะไรไม่มีศีลมีสัตว์ชีวิตก็ก้าวหน้าไม่ได้
นี่นะฮะแรงวัดเกตนะครับ
คนที่มีศีลมีสัตว์
ในช่วงที่ว่าเกิดอหิวาตกโรคนะครับ ก็คือว่า
นึกจะก้าวหน้า
รัฐบาลไม่
เป็นนิจ
สามารถแบบ
ผู้ที่ต้องการเรื่องทางจะ
ทำลาย เขาเรียกว่าอะไรนะฌาปนกิจศพได้นะครับ มันก็เกิดแบบ
ศีล
ยังไงล่ะ ศพเกลื่อนเมืองนะครับ มันก็เกิด
ที่
แล้งวัดสะเกตขึ้น
ก็จะนึกว่า
นะครับ
เพราะศีล
นี่นะฮะ
จะใช้วิธีก็เพราะศีลนั่นเอง คนที่ไม่มีศีล
คนตายวันหนึ่งหลายร้อยคนนะครับ
ก็ไม่รู้
จนทำให้เป็นวั
สามารถไว้วางใจได้
ดสะเกตกลายเป็นแดนแห่ง
ศีลหรือ
อสุทกรรมฐานนะครับ
โบราณ รวมความแล้วก็คือการมีศีลนั่นเอง
นี่นะฮะตำนานแล้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์นะครับ
ศีลถึงจะเป็นไปได้
อันนี้คืออะไรอ่ะข้างใน
รอยพระพุทธบาทข้างในรอยพระพุทธบาท เข้าไปไหว้ได้นะหรือว่าตรงนี้ก็ได้นะ สาธุพร้อมกันนะครับทุกคนสาธุเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างแล้ว นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับทุกคนครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีแล้วก็ช่อง คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับผมก็คือช่วงนี้คือถ้าถามว่าทำไมช้างถึงต้องมากับพี่ออสบ่อย
ครับผม
เพราะบางทีเนี่ยผมกับพี่ออสเนี่ยคือแบบว่าบางครั้งบางทีความคิดเดียวกัน
อืม
<coughs> ความคิดเดียวกันคือเวลาเราไลฟ์สดก็คือหนึ่งอย่างแรกก็คือแบบ ผมได้ไปเข้ากับเพจป๋าช่วยก็คือแบบว่าเหมือนแบบว่า
ได้ให้
ได้อีกในมุมมองหนึ่งอีกอรรถรสหนึ่งนะครับผม
อ่า อ่าอ่าอ่า
ซึ่งก็ทีมงานของป๋าช่วย
อ่า
ให้เกียรติดีมากนะครับผมแล้วก็แบบ
อืมอืม
แล้วก็เวลาเราทำงานนะครับผมโดยที่แบบว่ามาในแบบมินิคอนเสิร์ตบางครั้งบางทีเราก็ไปหาข้อมูลที่ว่าเราจะพูดบนเวทีบ้างอะไรบ้าง
อ่า
นะครับก็เลยต้องแบบว่าอาศัยพี่ออสด้วย
อ่าอ่า
นะครับอาศัยกับทีมงานป๋าช่วยด้วยนะครับผม
ก็คือเราก็คือ
บางครั้งบางทีประชาสัมพันธ์กัน
อืมก็ถ้าภาษาบอสโจเขาจะไปเกษียณเขาว่าเป็นเสี่ยวใช่ไหมเสี่ยวคืออะไรผมไม่รู้เสี่ยว
เรียกว่า ครับผม เสี่ยวก็คือแบบว่าเพื่อนรักหรือไม่ก็เป็นเกลอ
อ่า เราเป็นพี่น้องกันแล้วกันเนาะ
ใช่ครับผมพี่น้องกันก็คือว่า
นะครับในตรงนี้นะฮะ
ค่อนข้างที่จะว่าคือแบบเคมีตรงกันอะไรประมาณนี้แล้วเวลาเราพูดบางครั้งบางทีคือแบบว่ามันสับกันได้เร็วอะ
เออ มันพูดไม่ได้คือเราพูดกันก่อนเจอหน้ากันครั้งแรกเราเจอหน้ากันแล้วปุ๊บเราก็ถูกชะตากันเลยนะครับมัน
<chuckles> ประมาณนั้น <clears throat>
เล่าไม่ได้มันพูดไม่ได้ถ้าพูดแล้วทุกคนแบบโอ้โหดีเลิศเป็นขนาดนี้เหรอไม่อยากพูดนะครับ <laughs> ก็บอกว่าเราถูกชะตากันนะครับ
<laughs> ใช่ครับผม
โอเคนะครับก็ช่วงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีและช่อง
คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official เดี๋ยวจะไหว้พระตรงนี้ต่อก่อนนะครับก่อนที่จะเดินไปครับ
คนเลี้ยง ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ครับทุกคนสาธุพร้อมกัน ทุกคนสาธุพร้อมกันนะครับสาธุ